ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับนี่ตระกูลของ
ครับ พระพุทธเจ้าปางต่างๆก็จะมีพรมกลาง
พระพุทธเจ้าพันต่างๆอันนี้เป็นพรมกลาง
ครับ
นี่ก็จะเป็น
นี่เป็นอะไรครับ
ชุด
อันนี้เป็น
องคุลิมาน
โปรดองคุลิมาน
ปลดองคุลิมาน
ยมกแล้วก็ชุดพาหุง
ชุดพระหงส์ครับชุดนั้นนะ
โปรดช้าง
ใช่ครับ
อ๋อครับ
โปรดนาค
นี่ครับปวดช้างอยู่นี่ครับนี่โอ้โหคัดสวยครับชุดนี้
ครับ ครับแล้วนี่
ฟอร์มจะสวย
อันนี้เป็นสมเด็จเนื้อดินเผาครับ
เนื้อดินเผา
ๆใช่ครับ
นะครับลูกอมที่เราพูดถึงกัน
ใช่เลย
ใช่ครับ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ นี่ฝั่งนี้พระพุทธเจ้าเหนือพรหมก็มี
ใช่ลองดูสักองค์อะไรไหมครับ
ครับ
พิมพ์ใหญ่สวยเลยเลี่ยมเดิมคลาสสิก
ว้าว
นะฮะ
สวยมาก
คนนี้ก็น่าจะเคยออกรายการพี่ตั้มนะครับ
อันนี้
สวยมาก
ที่ไปที่วัด
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วตอนออกเดอะเซียนก็มีไหมฮะ
ออกเดอะเซียน
นี่
น่า
น่าจะหายไป
ไม่ใช่องค์นี้ป่ะพี่
มีคุณ
แล้วตอนนี้
เพราะว่า
ใช่
ดังที่สุดแล้วแหละ
พระพุทธเจ้าเหนือพรหมใช่ครับ
ในบรรดาแบบยูทูบเบอร์สายพระอะไรรายการพระ รายการ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวก็ดราม่ากันมาอีกมั่นใจเกินไปนะมึงอ่ะอะไรอีกไปอีกก็แล้วแต่เขาจะด่ากันมา
ไม่เรื่องจริงเรื่องจริงครับผมก็เป็น FC คุณตั้มครับ
จริง
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆผมก็เป็น
เรื่องจริงครับ
FC หลวงปู่ดูชาแนลครับ
นุ้ย
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับนี่ครับแล้วก็มีตะกรุด
ตะกรุด
ตะกรุดเครื่องราง
เครื่องรางนะครับ
เครื่องรางก็มีพยัญตะกรุดภาพ
อ่าก็
ใช่ครับนี่
ก็มีหลายยุค
ยุคต้นๆทั้งนั้นเลยนะชุดนี้ครับ
ยุคต้นเลยของหลวงปู่ดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับมีปู่ศรีด้วย
ปู่ศรี
ใช่มีบุสีด้วยบางดอกครับ
ก็น่าจะใช่
ครับ